โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีค่ะคนดูทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Wild Coaster จากค่าย PG นะจ๊ะคุณน้องจ๋ามา เริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ไม่รีรอนะคุณดูนะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะ อ๋อ Y ไอ้แล้วก็ดูไม่ออกซะด้วยว้าวเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น scatter นะจ๊ะคุณจ๋าที่เป็นแบบ free game feature ประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพงที่สุดเลยนะ เอาละคุณดูเรื่องลงมามีอะไร ซื้อฟรีได้ด้วยนะจ๊ะคุณดูจ๋านี่ scatter 4ตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game นะคุณดูนะ เพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ไปเริ่มเลยดีกว่านะจ๊ะวันนี้ก็ขอเปิดกับ เป็น5เออทุยไม่เอาไป50วันนี้ขอไปเบาๆก่อนนะคุณดูนะเป็น5แล้วกันนะจ๊ะ ขอไปกับเป็น5แล้วกันนะอุ้ย เป็น5ก็พอจ้าลูกแม่ มา10หมุนไปก่อนนะคุณดูนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเอาทุนมาแค่น้อยอะ เอาทุนมาน้อยเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะจ๊ะคุณจ๋าต้องลองดูอะไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้บอกเลยโอ้โห168 บาทคุณดู คือยังไง โอ้ยโอ้โหเงินรางวัลเมกาดก็มาอยู่นะจ๊ะคุณดูจ๋า232 บาทโอ้ยเอาเรื่องว่ะ ไอ้แล้วก็นึกว่าไม่ได้แล้วนะ โอ้ยจ้าตอนนี้ไม่240ไม่187 บาทคุณดู โอ้ยจังหวะนี้ก้อนโตมาพอให้คุณดูจ๋า เงินรางวัล super mega นะคุณดูนะ210ทุย612 บาทโอ้ยอะไรขนาดนี้ อะไรจะขนาดนี้จ๊ะ โอ้ยคนดู จำวันนี้โอ้ย scatter มาเฉยเลยอะ สเกตตุ้ยมาเฉยเลยอะไม่ได้ซื้อเลยนะ คิดถึงนะหนูเป็นสายใจ โอ้โหคุณดูจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดไม่รู้แล้วนะ จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดไม่รู้แล้วจ้ะด็อกเตอร์24 บาทคุณดู เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะสาว ว้าวุ่นเนี่ยกันเลยอะสิ โอ้โหด็อกเตอร์ก้อนโตไหมแล้วจ้าคุณจ๋า156 บาท อะไรครับเนี่ย อะไรก่อน ด็อกเตอร์จำวันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ๊ะ จำวันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ๊ะ ไม่รู้นะคุณดูนะ ไอเราก็ไม่รู้ซะด้วย แล้วบอกทำไมวะ งงเลย อ่าคุณดูเงินรางวัลเมกาด เงินรางวัลเมกาดโอ้ยมาเพิ่มไปหนึ่งทีโอ้โห354 บาทอุ้ย จะอะไรขนาดนี้เกินไปป้าลูกพี่ ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะจ๊ะคุณหนูจ๋า ด็อกเตอร์โอ้โห481 บาทมันใช่หรอ มันใช่หรอโอ้โหอะไรวะ เงินรวมก็1,700 บาทนะไม่ใช่700โอ้ยคนดูอะไรจะมาอะไรจะเกิดจ๊ะด็อกเตอร์30 บาทไม่322 บาท โอ้ยก้อนโอ้ย ขอโทษทีจ้ะ ขอโทษทีจ้ะ ก็ น่ารัก โอ้โห โอ้โหก้อนโตมา462 บาทคุณดูโอ้โหเอาลงเอาเลื่อนจัดเลยนะเอาลงเอาเลื่อนจัดเลยนะรถไฟเหาะของเราโอ้โห แบบ บังบังแบบ มาแบบบุ้งบังบังบังอะไรไม่รู้เลยนะจ๊ะคุณจ๋า ด็อกเตอร์ก้อนโตมา198 บาท ดูทีน่ารักน่ารัก โอ้ยอะไรวะ โอ้ยจังหวะนี้ก้อนโตไหม708 บาทคุณดูโอ้โหอะไรวะ อะไรวะเนี่ยมา โอ้โหจังหวะนี้ไม่80 บาทจากคุณดูจ๋าโอ้ยด็อกเตอร์มาให้1,980โอ้โห เอาลงเอาเลื่อนจัดเลยนะจ๊ะ โอ้ยอะไรจะมาดีขนาดนี้สเกตุ้ยมาไหมยังไม่มานะจ๊ะ โอเคค่ะไม่เป็นไร วันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า